มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับผม เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักมีซี่โครงด้วยนะครับโอ้โหร้านนี้
Henry, you alright? She's crazy.
ชามเบลอน่ากินครับผมเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับผม
Had it in a while, but just like today since
มาครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะพี่น้อง ร้านนี้เพิ่งเคยมากินนะครับโอ้โหห้องแอร์อย่างดีครับผม
I take you some
เดี๋ยวปานีซอยครับผม อร่อยไหมปานี
อร่อย
ชามใหญ่ด้วยเนาะ
ไม่แพงด้วยนะ
ปรุงกันเลยครับ พริกป่นลงไป น้ำส้มครับ ลุงแอมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็น้ำปลาครับผม
It's in my ear, right?
ดูครับ
Hit a bunch of commercials
ซี่โครงครับผม
Okay. I wake up
โอ้โห น่ากินครับ
what I thought was like earthquake vibration.
ดูลูกชิ้นพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับกินเสร็จก่อนลุงแอ๊กก็มากินครั้งแรกนะครับเป็นห้องแอร์ด้วย มาครับชิมกันก่อนชิมน้ำก่อน
No, you have special parking.
โอ้โห โคตรอร่อย
Wow. I called this. I don't
อร่อยครับอร่อยใช้ได้เลย
Too much noise. Good job eating your lunch today. Yes, you can have ice cream.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
มาครับให้เยอะมากครับแต่ไม่รู้ว่าชามเท่าไหร่ครับเดี๋ยว กินเสร็จ เดี๋ยวค่อยดูราคาครับ ลูกชิ้น7ลูกครับผม ซี่โครงครับ เปื่อยยุ่ย หมูหมักชิ้นใหญ่ๆครับ ดูลูกชิ้นครับผม1 2 3 4 5 6ลุงเอ็กกินไปลูกหนึ่งนะครับ7ลูกแล้ว ให้เส้นเยอะมาก ยุ่ย อร่อยครับ ใช้ได้
แซ่บบ่
โอ้ไม่แซ่บเลย ครับ ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ 45 บาทให้เยอะคุ้มมากครับ ให้เส้นก็เยอะแถมอร่อยด้วยครับ ห้องแอร์อย่างดี ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ